ก็ได้นะตรงนี้ แล้วก็เนาะยืดกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเป็นท่าเดียวกันกับในผู้ป่วยที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวเองได้เลยแต่ว่าเราเป็นผู้ทำให้นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นการออกกำลังทั่วๆไปนะคะก็ การออกกำลังทั่วๆไปเนี่ยค่ะ ก็ จะให้ผู้ป่วยนอนนั่งหรือว่ายืนเนี่ยขึ้นอยู่กับการทรงตัวการทรงท่าของผู้ป่วยด้วยนะคะถ้าทรงท่าไม่ดีเนี่ยก็ไม่ควรจะให้ยืนออกกำลังกายนะคะการออกกำลังกายทั่วๆไปเนี่ยก็จะทำเป็นชุดชุดหนึ่งเนี่ยประมาณ 10-20 ครั้งต่อท่าขึ้นอยู่กับความทนทานของผู้ป่วยนะคะก็มันก็จะมีพวกท่าขยับบริเวณคอแขนขาท่าลุกนั่งยืนเดินพวกนี้นะคะ ที่พูดถึงการนั่งยืนเดินเนี่ยค่ะก็เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ป่วยเรื้อรังเนี่ยค่ะก็มักจะไม่ค่อยมีกระจิกกระใจที่จะเปลี่ยนท่าทางหรือทำกิจกรรมต่างๆอยู่แล้วเพราะเขาป่วยเนาะเราก็อาจจะต้องคอยกระตุ้นให้เขาเนี่ยเปลี่ยนท่าทางอาจจะเสนอแนะว่าวันนี้เรามาทำกิจกรรมอันนี้กันหรือว่าวันนี้เรามาขยับกล้ามเนื้อกันเรามาออกกำลังแขนขากันจะได้แข็งแรงมากขึ้นเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการบริหารการหายใจเพื่อสุขภาพปอดนะคะเพราะว่าจริงๆในผู้ป่วยเรื้อรังเนี่ยมันเสื่อมทุกระบบของร่างกายอยู่แล้วโดยเฉพาะอันนี้ก็จะเป็นระบบทรวงอกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกการหายใจที่ถูกต้องนะคะมันก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อที่ปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้อาจจะเป็นกล้ามเนื้อผนังทรวงอกช่วงบนหรือว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราฝึกให้ถูกต้องเนี่ยมันจะสามารถ ช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับออกซิเจนที่เพียงพอก็ร่างกายก็มีกำลังมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นนะคะมีสุขภาพปอดที่แข็งแรง นะคะก็รูปแบบการฝึกหายใจนะคะง่ายๆเอามาแค่2อย่างเนาะอันแรกนะคะก็จะเป็นการฝึกการหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมอันนี้ก็คือเวลาหายใจเข้าเนี่ยจะต้องเห็นว่าท้องเราป่องหายใจออกเนี่ยต้องเห็นว่าท้องเรายุบนะคะ ง่ายๆนะคะอาจจะเวลาเราฝึกหายใจเนี่ยค่ะเวลาเราทำอะค่ะทำประมาณ 3-5 ครั้งก็พอไม่จำเป็นต้องเป็น10 ครั้งนะคะเดี๋ยวจะเป็นลม เนาะก็ เวลาเราฝึกหายใจนะคะก็อาจจะเอามือเราเนี่ยค่ะสัมผัสที่บริเวณหน้าท้อง ลองทำเลยไหมคะ เอามือจับที่บริเวณท้องของเรานะคะแล้วก็กำหนดให้หายใจเข้าให้ลึกที่สุดนะคะเวลาหายใจเข้าลึกที่สุดแล้วเนี่ยหน้าท้องเราจะต้องดันมือของเราให้ขยายออกมาได้ แล้วเวลาเราหายใจออกค่อยๆผ่อนออกทางปากนะคะ เบาๆช้าๆ พอทำได้ไหมคะ ง่ายๆเนาะ ได้ไหมคะสัก 2-3 ครั้งก็พอ นะคะ ก็หาการหายใจแบบนี้นะคะจะทำให้ได้ ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมากที่สุดเลยเป็นวิธีการหายใจที่ดีมากนะคะต่อมาก็จะเป็นการฝึกการหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อผนังทรวงอกอันนี้จะยากนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูนะคะก็บริเวณผนังทรวงอกนะคะอย่างเช่น ช่วงนี้ของผนังทรวงอกนะคะเวลาเรา <laughs>
คนจับต้องใช้มือใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าพื้นที่เยอะ
นกยุงยืนเลยก็ได้เดี๋ยวนกยุงยืนเนาะ เวลาเราให้ผู้ป่วยหายใจนะคะเราก็จะใช้มือสองข้างนะคะ
ช่วยกันทำมาหากินนะ
นะคะใช้มือสองข้างนะคะจับบริเวณนี้เนาะ อันนี้เป็นผนังทรวงอกช่วงบนนะคะ แล้วคราวนี้เราก็ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าให้มากที่สุดลึกที่สุดนะคะจนบริเวณผนังทรวงอกตรงนี้มันดันมือเราออกมาได้ ลองจับคู่ไหมคะลองจับคู่กันทำไหมคะ <laughs> ลองใกล้ๆ <laughs> นะคะ ง่ายๆ
เวลาจับนะคะมันจะค่อนข้างเฉียงเข้านิดนึงเฉียงอย่างนี้นิดนึงใช่ไหมคะ
มือจะลักษณะนี้
แล้วเวลาที่เราหายใจออกเนี่ยถ้าเกิดเขาทำถูกเนี่ยปลายนิ้วเราเนี่ยมันจะแยกออกจากกันเพราะว่ามันถูกดึงออก
ใช่ค่ะไป
แต่ระวังอย่าให้ใครแอบขี้โกงแอนตัวอย่างนี้นะมันไม่ช่วย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะนี่ค่ะจะเป็น
ตรงไหปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะ
บริเวณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นกยุงต้องค่ะ
แล้วเธอจะมาอ้อม
อ๋อ มือ นกยุงมืออยู่ลักษณะนี้
คือมือเนี่ยปลายนิ้วจะแตะอยู่บริเวณไหปลาร้านิดนึงถ้าอย่างหนูอวบๆหน่อยก็หาไม่ค่อยเจอก็เลย <laughs> แต่อย่างที่ไหปลาร้านี่นะคะแล้วก็ ตอนนี้ปกติตอนหายใจปกติอยู่เท่านี้ใช่ไหมคะพอหายใจเข้าลึกๆบอกเขาว่าให้หายใจช่วงบนแล้วเราก็สังเกตดูว่าเขาทำถูกไหมเพราะเขาหายใจเข้าจะเป็น มันจะยืดออกแต่หนูไม่ได้แอนอกช่วยนะคะมันอย่าให้เขาแอนอก ให้แตะไว้แล้วก็หรือถ้าเกิดเราทำเองอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราทำเองเราแตะไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วหายใจเข้าก็จะเป็น มันปลายนิ้วมันจะห่างออกนิดนึง
อืม
ปลายนิ้วมันจะห่างออกนิดนึงอะค่ะ ใช่หรืออีกค่ะประมาณนั้น หรือว่าอีกทีจะจับเป็นด้านข้างก็ได้แล้วก็ ให้ออกที่ด้านข้างให้ความถ้าเกิดเราจับเขาอย่างเงี้ยให้รู้สึกว่าเขาให้ ตรงด้านข้างมันขยายออกเพราะว่า มันจะต่างกันกับตรงที่หายใจเข้าท้องป่องถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดหายใจเข้าท้องป่องเนี่ยลมมันมาอยู่ที่ตรงนี้ตรงกระบังลมหมดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นด้านบนเขาจะไม่ขยับเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาหายใจเข้าทางช่วงบนจริงเนี่ยด้านข้างอ่ะมันจะขยายออก หรืออีกทีนึงก็บอกให้เขาเกร็งหน้าท้องไว้คือแบบว่า อย่าให้ท้องป่องเกร็งหน้าท้องไว้แล้วให้ ลมหายใจออกเข้าทางด้านบนแทน
หายใจออกนะคะ ผนังทรวงอกเนี่ยค่ะมันก็จะกลับเข้าไปที่เดิมเพราะฉะนั้นมือเราอ่ะมันก็จะหดกลับไปที่เดิมถูกไหมคะตอนแรกมันขยายออกอย่างนี้ถูกไหมคะลักษณะการขยายเนี่ยขยายออกเสร็จแล้วมันก็จะดันกลับไปที่เดิมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาหายใจออกลักษณะเหมือนกับหายใจเข้าท้องป่องนะคะก็ ออกทางปากเหมือนกันค่อยๆออกนะคะค่อยๆผ่อนออกค่ะ
เวลาหายใจออกอะค่ะทุกครั้งเนี่ยเน้นให้เป็นค่อยๆออกแล้วก็เหมือนที่เรา น่าจะมีคนเคยได้ยินมาบ้างเวลาหายใจเข้าเนี่ยให้เรากั้นไว้แป๊บหนึ่ง ให้มันมีการแลกเปลี่ยนให้ดึงเอาอากาศไปใช้ในถุงลมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆผ่อนออก <laughs> โอเคเดี๋ยวต่อนะคะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นการเรื่องการฝึกการทรงท่าแล้วก็ฝึกการทรงตัวอาจจะเห็นในผู้ป่วยสูงอายุหรือว่าผู้สูงอายุทั่วๆไปเนาะการทรงตัวเขาจะไม่ค่อยดีอาจจะมีสถิตินะคะว่า หลังจากอายุ 60 ขึ้นไปแล้วเนี่ยมักจะเกิดการล้มเกิดขึ้นเนื่องจากพวกนี้ระบบพวกนี้การควบคุมพวกนี้มันเริ่มเสื่อมแล้วเนาะคราวนี้ การทรงท่านะคะก็คือการจัดให้ร่างกายอยู่ในสมดุลของท่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่านั่งท่ายืนหรือว่าการเดินก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นการทรงท่าแล้วก็การรักษาสมดุลเนี่ยก็จะเป็นรากฐานที่สำคัญในการเคลื่อนไหวแขนขาหรือระยางไปด้านข้าง ในทิศทางต่างๆถ้า ผู้สูงอายุผู้ป่วยไม่สามารถ รักษาสมดุลให้อยู่ในท่าทางต่างๆนั้นได้ดีพอนะคะมันก็จะเกิดอุบัติเหตุเกิดการหกล้มเกิดขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องดูนะคะแต่ว่าการฝึกการทรงท่าแล้วฝึกการทรงตัวเนี่ยก็ โดยส่วนตัวเนี่ยไม่อยากให้ฝึกกันเองเพราะว่ามันมีความเสี่ยง ก็อยากจะให้ฝึกกับในที่ที่ปลอดภัยอาจจะมีนักกายภาพดูแลก็ได้นะคะแล้วก็เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือนักกายภาพก็จะดูประเมินได้นะคะแล้วก็สามารถให้ฝึกเนี่ยให้เพิ่มระดับความยากง่ายให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละคนได้นะคะ
แต่ ก็เข้าใจว่าทุกท่านเนี่ย ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยทุกท่านเนี่ยคงไม่สามารถที่จะมีนักกายภาพตลอดเวลาได้เพราะฉะนั้นคนอยู่ใกล้เนี่ย ประกบเข้าไว้ถ้าเกิดว่าจะให้เขาฝึกยืนหรือว่าฝึกนั่งนะคะเพราะที่ฝึกนั่งเนี่ยในคนที่เป็นอย่างอัมพาตอย่างเงี้ยบางทีเขาก็จะตกข้างหนึ่งตลอดเวลาเราอาจจะต้องใช้อย่างอื่นช่วยในการเอาหมอน support หรือว่าเรานั่งอยู่ใกล้ๆแต่ถ้าเกิดเขายืนได้แล้วเนี่ย ให้หาที่มั่น <laughs> เกาะที่มั่นให้แน่นอยู่หรืออยู่ใกล้ๆกำแพงประมาณนี้ไว้เพราะว่าเวลาล้มทีเนี่ยถ้าเกิดเขาพลาดเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ยังมีอะไรที่ support ได้นิดหน่อยแต่ว่าแล้วเราก็จะคว้าทันแต่ถ้าเกิดเรา คิดว่าเอ้ยฝึกยืนเกาะมือเราเปล่าๆถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีความชำนาญพอเนี่ยเวลาเขาร่วงทีเนี่ยเรา control ไม่อยู่อะค่ะเพราะเราก็จะไม่รู้ว่าเขาร่วงไปทางไหนถูกไหมคะ คือฝึกเองได้บ้างแต่ว่าเน้นให้ อยู่ชิดกำแพงหรือที่เกาะไว้แต่ว่าการฝึกพวกนี้เนี่ยมันต้องมีการ improve ขึ้นเรื่อยๆค่ะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยแรกเริ่มเนี่ยอาจจะให้เป็น คือ ประเด็นหลักเนี่ยสำหรับการฝึกเนี่ยแรกๆคือเราก็ต้องมีทำกายภาพก่อนมัน ไม่ได้ว่า คือมันก็สำคัญจริงอะค่ะเพราะว่าเราต้องมีการประเมินว่าจะต้องระดับนี้เนี่ยฝึกได้แค่ไหนแล้วก็จะพัฒนาได้แค่ไหนส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไปทำกายภาพแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่า พวกหนูเองเนี่ยก็จะบอกว่าโอเคถ้ากลับไปบ้านให้ทำได้แค่นี้ถ้าดีขึ้นหน่อยทำอันนี้จนคล่องแล้วให้เพิ่มได้อีกนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาทำตามที่เราบอกจนคล่องแล้วเนี่ย ก็ คงต้องกลับมาหากายภาพอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะบอกระดับขั้นสูงเกินต่อไปนะคะ
ก็อันนี้เป็นข้อควรระวังในการดูแลผู้ป่วยนะคะ ก็คือ อันแรกที่สำคัญมากก็จะย้ำบ่อยเนาะการพลัดตกหกล้มเพราะถ้าล้มไปครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะมันเสียหายเยอะอาจจะหักหรือจะอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นตามมานะคะ แล้วก็อันนี้เราจะพูดถึงอัตราการเต้นของหัวใจขณะออกกำลังกายนะคะ ก็ความเหมาะสมของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตาม อันนี้ที่ศึกษามานะคะ ก็จะคิดเป็นประมาณ 70-80% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุด โดยที่อัตราการเต้นหัวใจสูงสุดเนี่ยใช้สูตร 220 นะคะ ลบด้วยอายุของผู้ป่วยท่านนั้นๆนะคะ
ลองคำนวณของตัวเองดูไหมคะ ถ้าเกิดคำนวณมาเราอาจจะรู้ว่าอายุเท่าไหร่
นะคะ อันนี้ง่ายๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ต้องสตริกตามนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะดูที่เรื่องความทนทานของผู้ป่วยด้วยตอนนี้เหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยมากไหม ไหวไหม ถ้าเกิดเหนื่อยมากเนี้ย ก็ควรจะมีการพัก สลับพักฝึกหายใจไปด้วย แล้วก็ค่อยออกกำลังกายต่อ เป็นลักษณะอย่างนี้มากกว่านะคะ
รู้สึกว่าทุกท่านกำลังจะพยายามคำนวณอยู่ 220 ลบด้วยอายุ แล้วก็ที่เหลือสมมุติอายุ 20 ไม่ใช่ สมมุติคนอายุ 30 ถูกไหมคะ 220 ลบ 30 ก็เป็น 190 190 อันนั้นคือ และสูงสุดที่คนที่เราแนะนำให้ คนทั่วไปรับได้นี่คือแค่ 80% ก็อันนี้ต้องใช้เครื่องคิดเลขช่วย <laughs> หนูสมองไม่ไวขนาดนั้น ได้นะคะ
ต่อไปนะคะก็ ข้อควรปฏิบัติของผู้ที่ให้การดูแลผู้ป่วยนะคะก็ อย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะตรวจวัดแล้วก็บันทึกอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ความดันโลหิตอย่างต่อเนื่องเนาะก็อย่างประจำสม่ำเสมอเราจะได้รู้ว่าอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ความดันโลหิตของผู้ป่วยท่านนั้นๆเนี่ยค่ะอยู่ที่ระดับปกติเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วมันสูงเกินไปหรือเปล่าจำเป็นต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อีกหรือเปล่าบางทีถ้าอย่างง่ายๆนะคะอย่างเช่นเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยค่ะสมมุติรับประทานยาแล้วเนี่ยความดันโลหิตยังสูงอยู่เนี่ยเราควรต้องไปหาหมอซ้ำและว่าเนี่ยยามันไม่ได้ผลหรือเปล่า มันทำไมทานยาแล้วมันถึงไม่ลดลงมันไม่อยู่ในระดับปกติอย่างที่บอกคือ120 80บวกลบ20ใช่ไหมคะทานยาแล้วยังสูงขึ้นไปตั้ง150 100อย่างเงี้ยอันนี้คือทานยาแล้วยังไม่ลดลงเนี่ยก็ต้อง ระวังเนาะต้องดูว่าควรจะไป follow up กับคุณหมอหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะก็อันนี้ก็ส่วนตัวเหมือนกันก็คือเรื่องผู้ป่วยเบาหวานนะคะก็ถ้าผู้ป่วยเนี่ยมีเรื่องเบาหวานเนี่ยค่ะก็จะมีอาการชาปลายมือปลายเท้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ทราบเลยว่าปลายมือปลายเท้าเขาเนี่ยเป็นแผลหรือเปล่าบางทีเป็นแผลจนเลือดไหลไปแล้วยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยดูแลเช็คดูว่าปลายมือปลายเท้าของผู้ป่วยเนี่ยมันมีแผลหรือเปล่าเนาะมันก็จะอาจถ้าเกิดเป็นแผลพวกผู้ป่วยเบาหวานพวกนี้ก็จะเกิดเนื้อตายได้นะคะเพราะว่าหลอดเลือดที่มันจะไปเลี้ยง บริเวณส่วนปลายของร่างกายเนี่ยมันติดตันไปแล้ว